สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับการทำน้ำกระชายนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีส่วนผสมเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือตะไคร้นะคะ ตัวตะไคร้เนี่ยจะช่วย ปรับกลิ่นของกระชายให้เบาลงนะคะ แล้วก็มีความ เพิ่มความละมุนความเย็นให้กับตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ค่ะเหมือนเดิมค่ะ ก็มีตัวหลักๆเลยนะคะ ก็คือกระชาย อันนี้เราล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมสำหรับปั่นนะคะ แล้วก็ตัวที่เพิ่มมานะคะ ก็คือตะไคร้ อันนี้เราก็จะใช้ ทั้งโคนแล้วก็ลำต้นนะคะ หั่น เป็นชิ้นเล็กๆพอปั่นได้นะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีน้ำมะนาวนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะปั่นตะไคร้กับกระชายเลย แต่ว่าเดี๋ยวปั่นกระชายไปก่อนนะคะ สัดส่วนนะคะก็ใช้ กระชายประมาณ600 กรัมนะคะ กับน้ำ 3,000 นะคะ แล้วก็ตัวกระชายตะไคร้ใช้ประมาณ100 กรัมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะคะ ที่เราหั่นไว้แล้ว ตะไคร้เนี่ยจะเป็น ช่วยลดกลิ่นนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติของกระชาย น้ำกระชายของเรานะคะ มี ความละมุนนะคะ ขึ้นก็คือกลิ่นของกระชายก็จะเบาลงนะคะสำหรับคนที่ ไม่ชอบกลิ่นกระชายนะคะ แนะนำให้ ใช้ตะไคร้เพิ่มหรือว่าอาจจะเพิ่ม ตัวใบบัวบกอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปั่นไปพร้อมกันกับตัว กระชายเลยนะคะ อันนี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ กรองนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบตะไคร้ก็อาจจะใช้ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ ก็จะช่วย เพิ่มรสชาติแล้วก็ ช่วยดับกลิ่นกระชายได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมากรองกันนะคะ อันนี้พอเรากรองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ช้อนฟองออกนะคะ จากนั้นเราจะเอาไปตั้งไฟเพื่อ ให้ความร้อนหรือว่าใช้กระบวนการพาสเจอร์ไรซ์นะคะ เพื่อที่จะเป็นกระบวนการยืดอายุการเก็บผลิตภัณฑ์ของเราให้นานขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการต้มของเราเลยนะคะ น้ำมะนาวนะคะ ที่เราชั่งไว้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้ความร้อนไปอีกนิดหน่อยนะคะ ก็รออุณหภูมิประมาณ 79-80 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็จับเวลา 4 นาทีเหมือนเดิมนะคะ พอเราเติมน้ำมะนาวลงไปสีมันก็จะมีความนวลข้นขึ้นอีกนะคะ หลังจากที่เราได้อุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการบรรจุนะคะ ขั้นตอนการบรรจุก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็บรรจุตอนที่ยังร้อนอยู่นะคะ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นทันทีนะคะ ก็แช่น้ำเย็นทันทีนะคะ อันนี้ขวดพลาสติกนะคะ สามารถแช่น้ำแข็งได้ ขวดที่เราใช้นะคะ อย่างที่บอกก็คือขวดขุ่นเนาะ ขวด PP นะคะ สามารถทนความร้อนได้ค่ะ ทนอุณหภูมิไม่เกิน 85 องศาเซลเซียสนะคะ ถ้าเกินนั้นขวดก็จะบุบ เราจะลองเทสโดยการคว่ำลงนะคะว่า ฝาเราปิดสนิทไหมนะคะ ก็เป็นการฆ่าเชื้อที่ฝาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การทำน้ำกระชายผสมตะไคร้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถไปทำตามได้ที่บ้านอุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะคะ ตัวตะไคร้เนี่ยจะช่วยลดกลิ่นของกระชายนะคะ แล้วก็เพิ่มความเย็นให้กับตัวน้ำกระชายนะคะ สามารถทานได้ง่ายขึ้นกว่ากระชาย น้ำผึ้งมะนาวปกตินะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ วันนี้ก็คลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีก็ขอจบการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตน้ำกระชายพร้อมดื่มสูตรต่างๆนะคะ ก็ฝากติดตามครั้งต่อไปด้วยนะคะ ว่าเราจะมีอะไรมาถ่ายทอดอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ